ขณะนี้เรากำลังจะพาท่านไป ชมงาน ใต้ร่มพระบารมี ห้าสิบห้า ปีโครงการหลวง ณ อุทยานสวนราชพฤกษ์ งานนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ ธันวา ปี หกเจ็ด นี้นะครับ ในงานมีนิทรรศการ ต่างๆนะครับ มีกิจกรรมการเรียนรู้ เสริมภูมิปัญญา และก็การแสดงของชนเผ่าต่างๆนะครับ มีเมนูอาหารอร่อย และมีผลิตภัณฑ์สินค้าของโครงการหลวงมากกว่า หนึ่งพัน รายการนะครับ อีกทั้ง รับชิมกาแฟ signature ของโครงการหลวงนะครับ ชากาแฟนะครับ ในงานเราจะได้ ต้อนรับลมหนาวสัมผัสกับ ความงดงามของพืชพันธุ์ไม้นานาชาติครับ งานนี้ฟรีครับ ไม่มีค่าเข้าชม เปิดตั้งแต่เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ภายในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ นี้นะครับ เท่านั้นครับ แต่ไม่ต้องเสียใจนะครับ หากพลาดโอกาสงานนี้ เราจะพาท่านไปชม เองนะครับ โดยติดตามเรามา ได้เลยครับ
มาละติมาละติ ตอนนี้เรามาถึงว่าว่าตัวเนี้ยว่ะ อ่ะเดี๋ยวมามาเลย
อุทยาน พืชสวนโลก นี่อย่างไอ้ ป้าย เทศกาลชมสวน วันที่หนึ่งพฤศจิกาถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
Thank you.
อันนี้เราอยู่ในเทศกาลชมสวนอยู่นะครับ
But the music they play feels like whispers from God. The invisible orchestra plays through the night
อะไร มี
for the hearts that are broken, for souls seeking light.
ชมสวน
Their violins weep and their cellos will
ต้อง นับเป็นสถิติไว้
A symphony soaring where shadows
นั่งรถรางเราก่อน
เมื่อไหร่รถล้างมายัง
อ่ะยัง
เดินออกกำลังกายดีกว่า
Wanderers gather, drawn in
เอานั่งรถล้างให้เราปะ
Their burdens grow lighter, sorrows
ซื้อที่ไหน
The strings pull at memories lost to the years, while flutes breathe the echo of laughter and
เออ
ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบแปด ไร่ แบ่งโซนจัดแสดงออกเป็น สาม โซน และมีจุดจอดรถทั้งหมด แปด จุดค่ะ ทุกท่านสามารถขึ้นลงได้ทุกจุด โดยทุกๆ สิบห้า นาทีจะมีรถเวียนมารับท่านไปยังจุดต่อไปค่ะ
ปกติปกติรถเรามีหกคันแล้วเขาเอาไปใช้ระเบียบพีหลายคัน
ขณะนี้กำลังเข้าสู่
อืม
ก็เลย
บริเวณโซนที่หนึ่ง
ต้องรอนานหน่อยเนี่ยรถ
สวนเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
ว่าทำไม
ซ้ายมือคืออาคารนิทรรศการบัวบาทยาตรา
นี่กี่ปี เขาจัดทุกปีเหรอ
จัดแสดงเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
งานโครงการหลวงมีทุกปีครับ
อ๋อแต่เป็นงานโครงการ
แบ่งห้องจัดแสดงออกเป็นเจ็ดทศวรรษแห่งการทรงงานค่ะ
งานโครงการหลวง เมื่อวันที่หนึ่งก็ในหลวงกับราชินีก็มาเปิด
และถัดมาคืออาคารทัศถิตในดวงใจไทยตราบนิจนิรันดร์
มาเปิดงานที่นี่วันที่หนึ่ง
ด้านในประมวลภาพพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และพระบรมวงศานุวงศ์ที่เสด็จทรงงานในจังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงภาพการแปลอักษรจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยแด่พระองค์ท่านค่ะ ขวามือคืออาคารนิทรรศการที่จัดแสดงข้อมูลองค์ความรู้โครงการหลวง และการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง
มีภาพยนตร์สี่มิติด้วยนะเข้าไปชมหรือยังครับ
มีทั้งนิทรรศการในอาคารและนิทรรศการกลางแจ้งค่ะ
ข้างในเนี่ย วี ไอ พี ก็ยังเข้าไป
ซ้ายมือคือซุ้มไม้เลื้อยดอกพวงครามออกดอกสีม่วงตลอดปี
ผมพาเคยมาแล้ว ก่อนที่จะไปเขาใหญ่
ขวามือเป็นการจำลองบ้านเรือนไทยและศาลาริมน้ำในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ
ศาลาริมน้ำอุทยานแบงค์ชาติ
ซ้ายมือคือสวนจากธนาคารแห่งประเทศไทย
นี่เกษตรพอเพียงจุดที่หนึ่งครับ
มีองค์ความรู้เกี่ยวกับภารกิจและพันธกิจของธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับเกษตรพอเพียงสวนเกษตรทฤษฎีใหม่จุดจอดที่หนึ่งครับ
การปลูกฝังให้รักการออมและวิธีการสังเกตธนบัตรของจริงและของปลอมค่ะ
มีทั้งหมดแปดจุดนะครับ ตรงนี้จุดที่หนึ่ง
จุดนี้เป็นจุดจอดรถที่หนึ่ง สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
มีลงไหมครับ
ไม่มีนะ
ภายในสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มีการจัดสรรพื้นที่เป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งคือบ่อกักเก็บน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค รวมถึงการเลี้ยงปลานิลในกระชัง ส่วนที่สองคือนาข้าว ซึ่งมีกิจกรรมปลูกข้าวในช่วงวันแม่ของทุกปี ส่วนที่สามปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น ผักสวนครัว และส่วนที่สี่คือที่อยู่อาศัย รวมถึงสาธิตการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจค่ะ ซ้ายมือคือสวนจากธนาคารกรุงไทย ใต้ร่มโพร่มไทร ใต้ร่มพระบารมี จัดสวนตามแนวคิดการลดการใช้พลังงาน และส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน รวมถึงจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับโครงการต่างๆ ที่มีส่วนรับผิดชอบต่อสังคม เช่น โครงการต้นกล้าสีขาวเป็นต้น ถัดจากสวนจากธนาคารกรุงไทย คือสวนจากธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จัดแสดงบ้านสวนพอเพียง และมีการจำลองฝายชะลอน้ำบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ตลอดสองข้างทางของเส้นทางรถนำชม ได้มีการปลูกต้นไม้เพื่อให้ร่มเงา ซึ่งเป็นไม้กลุ่มสี และสองข้างทางนี้คือต้นปีหรือกาสลอง มีดอกสีขาวและมีกลิ่นหอม ออกดอกมากในช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาว นอกจากนี้ยังเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดพิษณุโลกอีกด้วยค่ะ ถัดมาด้านหน้าซ้ายมือคือ Amazing Mars Garden หรือสวนดาวอังคารโดยจิสด้า ด้านในจัดแสดงองค์ความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตบนดาวอังคาร ส่วนด้านนอกจำลองพื้นผิวของดาวอังคารค่ะ ขวามือคือสวนจาก ซี พี หรือบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ จัดแสดงนิทรรศการโครงการต่างๆของสมเด็จพระเทพ เช่น โครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันเป็นต้น ซ้ายมือคือสวนกล้วยไม้ค่ะ ด้านในมีกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์และยังมีเรือนไม้ดอกซึ่งรวบรวมไม้เมืองหนาวหลากหลายชนิด
ครับ จุดจอดที่สองครับสวนกล้วยไม้สวยมากครับด้านในเป็นห้องกระจกเป็นห้องแอร์ด้วยนะครับมีอุโมงค์เรืองแสงด้วยนะครับ
อยู่ในห้องควบคุมอุณหภูมิ สิบแปดถึงยี่สิบสององศาเซลเซียส
ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ signature ของเรานะครับ มีท่านใดลงไหมครับ
นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการของวีเจซี
ทุกๆ สิบห้านาทีนะครับจะมีรถออกจากสถานีเวียนมารับนะครับ
จัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับถ้าคือปราชญ์แห่งแผ่นดินค่ะ
ผม ไม่มีนะครับ ผ่านเลยนะครับ
และจุดนี้เป็นจุดจอดที่สองค่ะ
ยังก่อน
กลัวลงไว้แล้วไม่มีรถ ไม่กล้าลง
ถัดมาด้านหน้าซ้ายมือคือสวนจากประเทศอิหร่าน จำลองศาลาฮาฟิเซ สุสานของกวีฮาเฟสผู้โด่งดัง และเป็นที่รักของทุกคนในอิหร่านค่ะ ด้านหลังเป็นสวนจากประเทศโมร็อกโกและซูดานค่ะ ถัดมาคือสวนฤดูฝน ได้ปลูกต้นรวงผึ้งที่จะออกดอกในช่วงวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่สิบ
อ๋อบัคเวอร์ playground นะจุดที่สามครับเดี๋ยวลงจุดที่สามมาได้มี playground มีสนามเด็กเล่นอยู่นะ
รวมไปถึงบัวดินสาวสันทราย และดอนหญ้า ที่จะออกดอกสวยงามในช่วงฤดูฝน และซุ้มไม้เลื้อยที่เรากำลังนั่งรถลอดผ่านตอนนี้ คือซุ้มดอกพวงโกเมน ออกดอกเป็นพวง มีสีแดงส้มหรือสีแสด
เอาไป
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนค่ะ
ที่โครงการหลวงสูง จุดที่ไหน
และถัดมาคือสวนจากประเทศเกาหลีใต้
จุดสี่
สวนแห่งกำแพง สวนแห่งความปรารถนา รวมถึงจำลองรั้วและประตูบ้านแบบเกาหลีโบราณค่ะ ขวามือคือสวนไม้ผลที่มีการรวบรวมไม้ผลของไทยหลากหลายชนิด เช่น องุ่นพันธุ์ไซมัสแคท ฟิก อะโวคาโด และโกโก้ มีการจัดโซนต้นแบบประณีตตามแนวทางของโครงการหลวง นอกจากจะให้ความสวยงามแล้ว ยังสะดวกต่อการเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วยค่ะ สำหรับต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาสองข้างทางนี้ คือต้นหางนกยูงฝรั่ง จะออกดอกสีแดงส้มในช่วงฤดูฝน และด้านซ้ายมือคืออาคารโลกแมลง จัดแสดงแมลงมีชีวิต เช่นหนอน
ยัง
ผีเสื้อ ตั๊กแตนกิ่งไม้ตั๊กแตนใบไม้
ครับ จุดจอดที่สามครับอาคารบัคเวอร์นะครับและมี playground มีสนามเด็กเล่นด้วยด้านหลังนะครับ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดจอดรถจุดที่สามค่ะ
มีลงไหมครับจุดนี้ครับ
ยัง
ไม่มีนะครับผ่านเลยนะครับ
ด้านหลังอาคารเป็นสนามเด็กเล่นที่ออกแบบให้เป็นเขาวงกตแบบ บี บี แอล หรือ ขณะนี้กำลังเข้าสู่โซนที่สอง โซนศิลปะและวัฒนธรรม หรือสวนนานาชาติค่ะ
เออ ส่วนเนี่ยเหมาะ
ภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์มีสวนนานาชาติทั้งหมด ยี่สิบสอง ประเทศค่ะ ซ้ายมือคือการจำลองวัดเชียงทองจากหลวงพระบาง ซึ่งเป็นหนึ่งในมรดกโลกของสปปลาว ด้านในมีพระพุทธรูปไม้แกะสลัก
อืม
สามารถเข้าไปสักการะและขอพรได้ค่ะ ถัดมาคือสวนจากประเทศอินเดีย ต้นไม้ในกำแพงล้อมคือต้นศรีมหาโพธิ์ ซึ่งเป็นหน่อรุ่นที่สองจากต้นที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นำมาปลูกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และแบบจำลองทัชมาฮาล อนุสรณ์สถานแห่งความรักของกษัตริย์อินเดีย ขวามือคือสวนจากประเทศอินโดนีเซีย โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบชวา บาหลี และสุมาตราตะวันตก และแบบจำลองบุโรพุทโธค่ะ ด้านหน้าคือสวนจากประเทศสเปน ด้านนอกตกแต่งด้วยต้นสนมังกร ด้านในมีการนำหินสีขาวมาเรียงกัน ซึ่งสามารถถอดรองเท้าเดินนวดฝ่าเท้าได้นะคะ กลับมาซ้ายมือ สวนอินเดีย มีการปลูกต้นสาละลังกา และสาละอินเดีย รวมถึงประดิษฐานองค์พระพิฆเนศปางปัญจมุข ซึ่งองค์พระพิฆเนศถือว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จค่ะ ขวามือคือสวนจากประเทศมอริเตเนียค่ะ ซ้ายมือคือสวนจากประเทศเนปาล จำลองเทือกเขาเอเวอเรสต์ สวนลุมพินีวัน สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า และได้อัญเชิญพระศากยมุนีจากประเทศเนปาล มาให้ทุกท่านสักการะและขอพรได้ค่ะ ขวามือคือสวนจากประเทศเบลเยียม จำลองเป็นรูปเปลือกหอย ตกแต่งด้วยสับปะรดสี คลุมหญ้าเทียมโดยรอบสื่อถึงคลื่นหาดทรายในประเทศเบลเยียมค่ะ ด้านในคือลานประติมากรรม เทิดพระเกียรติในบูรพกษัตริย์ไทยแห่งราชวงศ์จักรีค่ะ และจุดนี้เป็นจุดจอดรถจุดที่สี่ ท่านใดสนใจเดินชมสวนนานาชาติ สามารถลงจุดนี้ได้ค่ะ
ยัง ลึกออกไป
ถัดมาคือสวนจากประเทศภูฏาน มีการก่อกำแพงหินเชื่อมติดกันด้วยดินเหนียว
เดี๋ยวนี้อันนี้ภูฏานได้สวย
และประดิษฐานพระศรีสักยมุนี พระพุทธรูปที่ชาวภูฏานนับถือค่ะ ซ้ายมือคือสวนจากประเทศกัมพูชา ด้านในแสดงแบบจำลองปราสาทหินนครวัด และซุ้มนางอัปสรค่ะ ขวามือคือสวนจากประเทศเคนยา จะแสดงกระท่อมพื้นเมือง และมีการจัดสวนสไตล์แอฟริกันค่ะ ถัดมาคือสวนจากประเทศจีน มีการจัดสวนที่สะท้อนให้เห็นถึงความสวยงาม และสถาปัตยกรรมในสมัยราชวงศ์ถัง เช่น โรงเตี๊ยม เก๋งจีนหรือหอชมวิว
โรงเตี๊ยมเขารื้อไปแล้ว
และเจดีย์
ลวกกินกัน
อ๋อ
ที่สื่อถึงยุคที่ศาสนาพุทธรุ่งเรืองสูงสุดในประเทศจีนค่ะ ซ้ายมือด้านหน้าคือหอพระอุปคุตเจ้า
ที่มาโรงแรมไม่มีที่
ล้อมรอบฐานด้วยสิงห์หกตัว และประดิษฐานพระอุปคุตหรือพระบัวเข็มค่ะ ขวามือด้านหน้าคือสวนจากประเทศเนเธอร์แลนด์ มีการตกแต่งด้วยกังหันลมและรองเท้าไม้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเองค่ะ
มันเดินมันเดินผ่ากลางได้
ฝั่งตรงข้ามคือสวนจากประเทศเวียดนาม ถัดเข้าไปคือสวนจากประเทศมาเลเซีย ญี่ปุ่น ตุรกี บังกลาเทศ และกาตาร์ รวมถึงมีร้านอาหารโครงการหลวงที่ทุกท่านสามารถลิ้มลองเมนูเด็ดสุดพิเศษ
ตรงนี้หอคำหลวงครับจุดไฮไลท์สวยงาม
แต่ว่าเขาหอหลวงก็เดิน
จากยอดดอยได้ค่ะ และด้านซ้ายมือคือหอคำหลวง
เดินลงหน้ามันเดินลงหน้าได้
จุดนี้เป็นจุดจอดรถจุดที่ห้า ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ค่ะ
เอาจอด
หอคำหลวงเป็นสถาปัตยกรรมล้านนาที่หาชมได้ยาก
ประมาณกลางกลางเดือนปลายเดือนเนี่ยพระอาทิตย์จะลอดตรงประตูด้านบนนะ
ได้แนวคิดในการสร้างมาจาก
อืม
ด้านบนลอดเห็นตรงนี้เลย
สถานที่ว่าราชการของกษัตริย์ล้านนา
ขึ้นไปเลย
ประมาณ
ในสมัยอดีต
กลางกลางเดือน
สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่ในหลวงรัชกาล
แล้วก็เดินไปได้เดินลัดไป
นะครับ
ที่เก้า
สิบห้ายี่สิบยี่ห้าไปประมาณนั้น
ในวาระที่พระองค์ทรงครองราชย์ได้ครบ
เดินออกหน้านะ
หกสิบปี
เดินลัดเดินเดินตรงกลาง
ในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และมีพระชนมพรรษาครบ แปดสิบ พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ชั้นบนของหอคำหลวงจัดแสดงต้นบรมโพธิสมภาร
เนี่ยเดิน
ซึ่งเป็นพุ่มดอกบัวตูมจำนวน
เดินทะลุได้
เก้า พุ่ม ซ้อนกัน สาม ชั้น แต่ละพุ่มมีใบโพธิ์ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ใบ รวม เก้า พุ่ม มีใบโพธิ์ทั้งหมด
ไฮไลท์ของที่นี่
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ใบ ซึ่งเท่ากับจำนวนวันที่พระองค์ทรงครองราชย์ได้ครบ หกสิบ ปี ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นอกจากนี้ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังลงรักปิดทองกำมะลอ ซึ่งเป็นภาพเสด็จทรงงานตามพื้นที่ต่างๆ ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ
เนี่ยเดิน
สองข้างทางนี้ได้ปลูกต้นตาลตะโนดที่นำมาจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เนี่ยเดินออกเนี่ย
และทางด้านขวามือคือต้นทองอุไร ออกดอกสีเหลืองตลอดทั้งปี เป็นต้นไม้มงคล เชื่อกันว่าจะทำให้มีความเจริญรุ่งเรือง และมีเงินมีทองอีกด้วยค่ะ และด้านหน้าเข้าสู่โซนที่สามโซนความหลากหลายของพันไม้และไม้กลุ่มสีค่ะ
นี่มันเดินมาจากไอ้นั่นไง
เนินด้านหน้าได้มีการปลูกไม้กลุ่มสี
มุมซ้ายมือนี่มุมนี้สวยนะครับ
ต้นเหลืองอินเดีย ออกดอกสีเหลืองช่วงฤดูร้อน
รอได้แสงเนาะ
ใช่มุมเนี้ย
ในเดือน
มันได้แสง
มุมนี้สวยครับซ้ายมือนี่
มีนาคมถึงเมษายนและต้นสีตรังออกดอกสีม่วงในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ
อืม จริง
ซ้ายมือคือวิวด้านข้างของหอคำหลวง ซึ่งมองเห็นเนินหลังเต่าด้านหน้าสองเนินได้อย่างชัดเจน สร้างขึ้นเพื่อถวายพระพรแด่ในหลวงรัชกาลที่
อืม
เก้า เนื่องจากเชื่อกันว่าเต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนค่ะ ขวามือคือลานเวทีวัฒนธรรม บริเวณนี้เปิดให้เช่าพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆ ถัดมาซ้ายมือคืออาคารเรือนร่มไม้ ด้านในมีพันไม้ในร่มมากกว่า ห้าร้อย ชนิด เช่น ปาล์ม เฟิร์น คล้า หน้าวัว และบีโกเนีย ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ฟอกอากาศ และยังมีทางเดินยกระดับ สามารถเดินชมพันไม้ในแนวยอดไม้ได้ค่ะ
ที่หกครับเรือนร่มไม้ครับ
จุดนี้เป็นจุดจอดรถจุดที่ หก ค่ะ
ไม่มีใครกล้าลงเลย
ซ้ายมือด้านหน้าคือสวนหย่อมที่
<laughs> กลัวไม่มีรถ
ไกล
ตกแต่งด้วยสับปะรดสีค่ะ และจุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดของการนั่งรถชมสวน
อืมใช่
หนึ่งรอบนี้ประมาณสามกิโลครึ่งครับ
ต้นไม้ทั้งสองข้างคือต้นบุญนาคหรือสารพีดอยเป็นไม้มงคล
ไม่ไกลถ้าเดินก็ประมาณสักสี่สิบนาทีสี่สิบห้า
อ๋อ
ศักดิ์สิทธิ์และเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดพิจิตรค่ะ
นาที จักรยานก็สิบห้าถึงยี่สิบนาทีจักรยาน
ด้านบนเป็นสกายวอล์กที่ทุกท่านสามารถขึ้นไปชมวิวมุมสูงได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนด้านล่างเป็นสวนเฟื่องฟ้า ขวามือตัดแต่งเป็นทรงพุ่ม
จักรยานหกสิบบาทได้ทั้งวันเลยครับ
ซ้ายมือตัดแต่งเป็นรูปมังกรในท่วงท่าลีลาต่างๆขวามือ
อ๋อเหรอ จักรยานหกสิบบาทได้ทั้งวันว่ะ
อืม
คือสวนกุหลาบพันเลื้อยมากกว่า สามสิบสายพันธุ์
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมา
ทั้งพันธุ์ไทยและพันธุ์ต่างประเทศค่ะ
เอาตั้งใจมาดูอันนั่นน่ะงาน
สองข้างทางนี้ปลูกต้นกัลปพฤกษ์จะออกดอกสีชมพู
งานโครงการหลวง งาน
มีทุกปีครับงานโครงการหลวง
สะพรั่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมค่ะ
ลอง search ดูว่าปีหน้านี่เขาก็จะดูเวลาที่เหมาะ
ด้านหน้าขวามือจะเป็นอาคารเรือนพืชทะเลทราย
ฮะ
ซึ่งปลูกกระบองเพชรและพืชอวบน้ำหลากหลายสายพันธุ์
จะมาพฤศจิกาธันวาเนี่ย
ถัดลงมาเป็นเรือนพืชไร้ดินปลูกพืชแบบไม่ใช้ดินซึ่งจะมีการ
ถ้าถ้าแบบถ้าไม่มีงานเขาก็เข้ามาดูได้ใช่ไหม
ได้ครับเปิดทุกวันครับ
สาธิตการปลูกสลัด
เออเปิด
สามร้อยหก
แตงกวา
ทุกวัน
สิบห้าวันไม่ปิดทั้งวันไม่หยุดทุกวัน
ญี่ปุ่น มะเขือเทศเชอรี่เม
อ่า
เปิดทุกวัน
ลอนตามฤดูกาลด้วยค่ะ
เราจะมาก็ได้
จุดนี้เป็นจุดจอดรถจุดที่เจ็ดค่ะ
กุหลาบ
สวนกุหลาบ
กุหลาบเยอะหอมมากเลยกุหลาบอังกฤษหอม
ด้านซ้ายมือ โดมกุหลาบภายในโดมกุหลาบได้รวบรวมสายพันธุ์กุหลาบจากโครงการหลวงกว่า
ปิดแล้ว
หนึ่งร้อย สายพันธุ์ เช่น กุหลาบหนู กุหลาบพวง กุหลาบอังกฤษและกุหลาบทรีโรส
รักษายาก เนาะ กุหลาบ
ถัดมาด้านหน้า
ปลูกรักษา
กุหลาบ
คือจุดเรียนรู้
ยาก
เวียดนามนี่มันดอกสีม่วงนะกุหลาบเวียดนามดอก
ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างได้แก่
หืม
สีม่วง
ป่าเศรษฐกิจ ป่ากินได้ ป่าใช้สอยและได้
กุหลาบเวียดนามอ่ะสีม่วง
กุหลาบเวียดนามนะสีม่วงนะ
ประโยชน์ในการอนุรักษ์ดินและน้ำค่ะ
ไม่หอมเลยวะ
หืม
ซึ่งในหลวงรัชกาลที่
อืม
เก้ามีแนวพระราชดำริให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน
กุหลาบ ไทยเราไม่ได้กุหลาบมอญกุหลาบอังกฤษนี่หอมมากเลยทำน้ำหอม
นะ
กระต่ายสีขาวเก้าตัว
ได้เลย
สื่อถึงปีนักษัตริย์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
กุหลาบมอญ
ซึ่งพระองค์ประสูติในปีเถาะหรือปีกระต่ายนั่นเองค่ะ ถัดลงมาคือสวนบัว ราชินีแห่งไม้น้ำหลากหลายสายพันธุ์ เช่น บัวผัน บัวเผื่อน บัวหลวง บัวสาย เป็นต้นค่ะ ซ้ายมือคือสวนพรหมบุปผา ด้านล่างมีการปรับเปลี่ยนไม้ดอกไปตามฤดูกาล ส่วนด้านบนปลูกต้นประดู่แดง ออกดอกในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม เมื่อออกดอกจะเป็นสีแดงทั้งต้นค่ะ
บลูซันเวียครับ
อืม
เราเพิ่งลงใหม่
ขวามือเป็นไม้เสียบ
ปลูกใหม่
เออ
ยอด ลำต้นคือ
ยังไม่
อืม
ต้นเหลืองอินเดีย
ได้เดือนเลย
และนำยอดของต้นดอกทำเป็ดมาเสียบไว้ค่ะ
เออ
ซี โอ ทู ลดลงเรื่อยๆ
และถัดมาคือสวน
อืม
คาร์บอนคาร์บอนลดลง
สมุนไพร ด้านในมีการรวบรวมสมุนไพรทั่วทุกภูมิภาคไว้กว่า
อืม
สี่ร้อย ชนิด ส่วนใต้ถุนอาคารมีป้ายองค์ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรแต่ละชนิดด้วยค่ะ และทั้งสองข้างทางเราได้ปลูกต้นจำปา ไม้ดอกหอมสีเหลืองอมส้มที่มีสรรพคุณทางยามากมาย และต้นชัยพฤกษ์ดอกสีชมพูเข้ม หนึ่งในเก้าไม้มงคล ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะนั่นเองค่ะ
อืม
ด้านหน้าบ้านเรือนไทยสี่ภาค ด้านในสุดคือเรือนไทยภาคเหนือ ถัดมาเป็นเรือนไทยภาคอีสาน และริมถนนนี้เป็นเรือนไทยภาคใต้ค่ะ ส่วนเรือนไทยภาคกลางจะอยู่บริเวณด้านหน้าค่ะ บ้านเรือนไทยทั้งหมดนี้เป็นเรือนไทยเครื่องสับ คือเอาไม้มาขัดมาสับกันแทนตะปู เป็นภูมิปัญญาของคนไทยสมัยก่อนค่ะ จุดนี้เป็นจุดจอดรถจุดที่แปดค่ะ
ยังไม่มีคนลงครับ
อืม
ถัดมาด้านขวามือ
โอ้โห
ค่ำแล้ว
ได้มีการปลูกไม้ประจำจังหวัด ปลูกตามพิกัดของแผนที่ประเทศไทย แต่ละต้นจะมีชื่อและจังหวัดระบุไว้
วันนี้ยังไม่หกโมงเลยจะมืดแล้วจะมืดแล้วห้าโมงครึ่งห้า
รวมถึงมีคิวอาร์
ใช่
โมงสี่สิบห้าเนี่ย
Code ให้สแกนเพื่อสืบค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
พระอาทิตย์ตกดินก็มันมืดเลย
ต้นไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่คือต้นทองกวาว ต้นไม้ประจำประเทศไทยและประจำในหลวงรัชกาลที่เก้าคือต้นราชพฤกษ์
ทองกวาว
และต้นไม้ประจำในหลวงรัชกาลที่สิบคือต้นรวงผึ้งค่ะ สำหรับต้นไม้ที่ให้ร่มเงาสองข้างทางนี้คือต้นมะตาด จัดเป็นพืชสมุนไพรและผลใช้ปรุงอาหารได้ค่ะ
บอนไซครับ พันไม้หอมด้านใน
ถัดมาขวามือคือสวนบอนไซ
ขวามือนี่ก็บอนไซบอนไซชวนชมนะครับ
จัดแสดงบอนไซมากกว่า หกสิบ ต้น และด้านในเป็นสวนไม้หอม
มีหลายสายพันธุ์
รวบรวมไม้หอมที่หอมทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ ลานด้านหน้าซ้ายมือคือลานราชพฤกษ์ เป็นลานกิจกรรมกลางแจ้ง ซึ่งเปิดให้เช่าพื้นที่ในการจัดงานต่างๆด้วยค่ะ
เราอ้อมมาทางนี้นะครับเพราะมีงานโครงการหลวงตรงลานราชพฤกษ์นะครับผ่านไม่ได้
อืม
ด้านหน้าของถ้ำหลวง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเพิ่งเดินมา
อืม ตอนนี้เราดูครบแล้วใช่ไหม อ๋อย่อครบแล้ว ดูอย่างย่อให้ ครบเลยตอนเดี๋ยวไปงาน เลย ฟุ่ม
เดินมาหอคำหมอรู้ไหม
นะคะเดิน จะเดินไปกับปีงาน
ไปงานโครงการหลวงหรือยังครับ
จ้ะ
เนี่ยจะไป
เดี๋ยวจะจอดให้ตรงสามแยก
จ้ะ
จะมีรถรับส่งด้วยนะครับ จากลานจอดมาเนี้ยมางานนี้ก็จากงาน ออกเป็นลานจอดถึงสองทุ่มนะครับ
อ๋อ
อ๋อสองทุ่ม ก็จอดรถตรงนี้เลย
เราเดินออกนี่ก็ได้เลยมั้ง
ครับได้ครับงานเข้าอยู่
อ่า
อ่า แล้วก็เดิน
ครับนั่นแหละประมาณนี้นั่งรถเนี่ยรถจะวิ่งเส้นนี้ลงตรงนี้ก็ได้ แค่นี้
อ๋อ
เดี๋ยวรถก็จะเวียนไปเข้าไปในลานจอดตรงนั้น
อืม
ครับ ครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ มีงานโครงการหลวงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะครับ มีตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มทุกวันนะครับ ถึงวันที่สิบนะครับ ไปจับจ่ายใช้สอยไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะครับ ครับส่วนร้านอาหารนะครับ ตรงใต้ต้นไม้เนี่ยตรงไปเลยนะครับ ใต้ต้นไม้มีศูนย์อาหารด้วยนะครับ มีร้านกาแฟด้วยนะครับ เอส อาร์ ดี ไอ Cafe ได้นำกาแฟจากพื้นที่สูงเจ็ดยอดดอยด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวรถจะเลี้ยวขวานะครับ รถเลี้ยวขวาไปจอดตรง หน้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็ทางออกจะเป็นด้านหน้านะครับ ครับห้องน้ำทางด้านขวามือนะครับ ก่อนลงจากรถตรวจสอบสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ขอให้โชคดีและก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Thank you. Have a good day.
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าขอบคุณค่ะพี่
อืม ห้องน้ำเหรอเนี่ย
เออ
เนี่ยห้องน้ำหน้าเนี่ย
ผ่านแล้ว ถ้าเดินจะหอบแค่
เดี๋ยวขอ เราก็จะเดินไป ชมบรรยากาศ ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เป็นบรรยากาศของ พืชสวนโลกนะครับ
Breathe the echo of laughter and tears. Though the players are hidden, their
มี หัวแพะนะครับ
remains
หัวแพะตัวเป็นดอกไม้
reminder of joy and of pain. Though invisible
ข้างหน้าก็จะเป็นหอคำหลวงนะครับ
for the hearts that
ซึ่งก็จะมีคนถ่ายมาเยอะแล้ว วันนี้เราก็อาจจะไม่ได้เดินไปถึงนะครับ
And their cellos will cry, a symphony soaring where shadows can't lie. When the dawn starts creeping, the melody fades, and the town square returns to its somber charades. But those who have heard it now carry it to A ghostly crescendo
เป็นพุทธรูปปีกระต่ายนะครับ
under the moon. They whisper of trumpets that sang through the dark, and the girls that stitched up their shattered hearts.
สององค์ ขาวดำ
The invisible orchestra plays through the night for the hearts that are broken, for souls seeking light. Their violins weep, and their cellos will cry, a symphony soaring where shadows can't lie. So if you're lost, listen when midnight is near.